สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันพระใหญ่เนาะค่ะมื้อบุญข้าวสากของคนอีสานเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาทำบุญอยู่ที่วัด วัดป่าพุทธรักษาเนาะค่ะพอดีเนาะค่ะก็ได้มาพ้อกับพ่อไก่เนาะค่ะพ่อไก่กับพี่ดอลลาร์เนาะค่ะเพิ่นกำลัง เลือกลอตเตอรี่กันอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิพาไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะค่ะว่าพ่อไก่เพิ่นจะมีแนวทางตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปนำกันค่ะ
พี่ดอลล่าร์
ครับ
คือมาก่อนแล้ววะ
เอากับเห็นคุณพ่อเพิ่นกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่นะก็
โอ้ บ่
มา
เลยอยากมาถาม
ได้แล้วบ่
ตอนนี้อาจารย์เพิ่นมาเองแล้ว
เบิ่ง
โอ้สวัสดีค่ะคุณพ่อ
มื้อ
บ่มีตัวสิเอาเว้ย
เอ้า
สวัสดีค่ะคุณพ่อหันเบิ่งกันนั่น
เออ
เออหวัดดี
ให้ลูก
รอบนี้ของแท้เลยเด้อรอบนี้เด้อ
โอ้ ย นี่ท่านนายกเหรอ
โอ้เนาะ
ตอนนี้ กำลังยุ่งอยู่ตอนนี้กำลังยุ่งกำลังเมาอยู่ตอนนี้เร่งอยู่
กำลังยุ่งกับเร่ง
ตัวไหนเนาะบาดนี้เนาะเอานะครับ
เอาคุณพ่อสิเรียกลอตเตอรี่ป่ะคะ
มีพอได้เมาหมดตัวนี้ว่าซั่น
เซียนธงบอกคือว่าหนังขอชื่อ
มันบ่มีหกหนึ่ง
คุณพ่อเซียนไก่
เด้อ
เออคุณพ่อเซียนไก่
แม่หมูกระดอนล่านะครับเนาะอย่างนอน
ครับผม บ้านเราก็มานะครับผม
เอาเลยครับ
เอาแล้วกัน
พ่อไก่นะครับเนาะ
ครับ
เซียนไก่พ่อเซียนไก่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออ เออ
ตัวไหน
มารับชม
มันบ่มีหกหนึ่ง
เอา
แนวทางของ
มันบ่มี
พ่อไก่
สี่หนึ่งสองหนึ่ง้โอ้
โอ โอ้คุณพ่อเพิ่นเลือกไปแล้วสี่หนึ่งกับสองหนึ่งพี่น้องนี่ครับผม
อืม
สี่หนึ่งกับสองหนึ่งนะครับ
เบิด
เป็นเซียนคำนวณอีกท่านหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ
จักบาทได้ละ
เดี๋ยวน้องสิเย็บให้
ที่ ค่อนข้างที่จะแม่นคือกันนะครับผมท่าน
เอาพ่อเอาเป็นชุดบ่
ว่าจะได้บ่
ผู้ใดที่เขามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ
สี่หนึ่งเป็นชุด
สี่หนึ่งบอกว่า
เป็นชุดก็มี
ครับ
ได้ตัวไหน
ว่าเสี่ยวหกหนึ่งมัน
สี่หนึ่ง หกหนึ่งบ่มี
สี่หนึ่ง
งวดงวดที่แล้วนี่เข่าบ่คุณพ่อ
สี่หนึ่งสองหนึ่ง อืม
งวดที่แล้ว
เขาตัวไปว่ามันสิออกตัวเก่าเนาะ
โอ้
ซื้อเจ็ดสามเก้าสาม
โอ้โห
ครับเจ็ดสามกับเก้าสาม
ค่ะ โอ้คุณแม่ลอตเตอรี่ก็สวยเนาะมื้อนี้
ค่ะ
สวยอยู่แล้วคุณแม่ตลีสวยตลอด
สวยตลอด แล้วกลับด้วยไหมคะหนึ่งสี่เป็นชุดก็มีค่ะ
คุณพหัสกำลังมาพุ่น
เอา
หนึ่งสี่
พอแล้วพอแล้ว
คุณแม่
เป็นชุดก็มี
เอาตัวบ่กลับนะครับ
เดี๋ยวเพิ่นมีเงินให้
ตรงตรงไม่ต้องกลับ
อืม
สี่หนึ่งเลย
ขนาดเงินว่าไปมาเป็นตับอยู่
มา ตอนนี้ละมันกันหลุดเข้ามาตัว
อ่าเอา
หามันหลุด
หกร้อยยี่สิบ
ของพ่องวดนี้ฟันธงตัวไหนของพ่อไก่
ตอนสองหนึ่งกับหกหนึ่ง
สองหนึ่งกับหกหนึ่งเท่านั้น
โอ้
ซื้อ
โอ้
ครับ
แต่มันบ่มีหกหนึ่งเลยซื้อสี่หนึ่ง
โอ้
ครับ
บ่หลายโตบ่หลายคู่
พอใจปล่อยมื้อนี้มื้อเดียวได้มื้อสุดท้าย
ครับ
หกร้อย ร้อยยี่สิบ
มานี่
คุณค่ะ
ตัวเดียวตัวใดล่ะพี่ดอลลาร์
นี่เด้นี่เด้อันนี้เด้
หก
พ่อไก่เพิ่นให้ตัวใด
อันให้
หนึ่งสี่หนึ่ง
ให้ลูกให้ร้านเบิ่งแน่
โอ
สองหนึ่งตัวเลขคุณพ่อเพิ่น
้หกหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ
อ่านะครับเดี๋ยวคุณพ่อขอเบิ่งลอตเตอรี่นะครับผม
เอาพ่อใช่พ่อพ่อครับผม
ครับผม
เด้
จานไก่เอาหัวเป็นประกันครับรอบ
นี่ละคันบ่เป็น อันนี้ก็เป็นหกหนึ่ง
โอ้สี่หนึ่ง
นี่ครับผม
เท่านั้น
สองหนึ่ง
หกหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง
ครับ จริงๆแล้วคุณพ่อว่าเสี่ยวหกหนึ่งนำแต่มันบ่มีนะครับผม
เข้าใจครับผมตัวเลขมันเดียว
นะครับ
นี่แหละตัวซื้อ
เอาพหัสก็มาแล้ววันนี้
จะมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีสิหก
เอา
ซื้อคือนี่แหละ
ครับผมสวัสดีครับผมครับ
เบิ้ลละแม่ห้า
อ่าพหัสก็มาแล้ว
เอาพหัส คือหัวกะมา
มา
โอ
พหัสก็มาแล้วนะค้รับผม
นอนหัวกระตื่นบ่
บ่าวเฒ่าก็มาแล้วนะครับ
ครับ
ตื่นสาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไอ้ละ
มาคุยกับคุณพ่อไก่
ตัวไหนเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาจักโตสองโตเนี่ยคนนี้
บ่มีหม่องซื้อแล้วหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อ๋อ
อืม
แม่นบ่
อืม
ของคุณพ่อมีหกหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ
หกหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
บ่กลับเลยบ่
ของ
บ่กลับเลย
ตรงๆบ่ต้องกลับ
เลขมันบ่ได้กลับเลย
โอ้เลขเรา
บ่ได้กลับ
เลขเพิ่นบ่กลับจักเที่ย
บ่ซื้อแล้วส่วนหลายอั่นเพิ่นซื้อบ่ค่อยกลับดอก
โอ้
ค่ะ
บ่กลับ
เพิ่นซื้อบ่ค่อยกลับ
นี่ครับพี่น้อง
บ่หลายตัวนะครับเนาะ
นี่ครับ
ครับ
หลายตัวดอกได้แค่สองคู่สามคู่เท่านั้น
เอ้าแต่ว่าพ่อไก่นี่ พ่อไก่นี่เน้นที่หกหนึ่งเน้นบ่
เลขเน้นก็หกหนึ่ง
ตัวเน้น หกหนึ่ง
อืม
กับ
ครับ
นี่แหละตัวสองหนึ่ง
ตัวร่อง
สองหนึ่งตัวร่อง
ตัวร่องสองหนึ่ง
เอาคือยังไงมื้อนี้คือยังแทกผมใหม่มื้อนี้
โอ้
ใส่กับบรรยากาศมือบุญ
จักไปยังหนหวยผมสร้างตัดเว้ย
<laughs> ผมมีสร้างตากันเลยจัด
หาสร้างยากไหม
มาเย็บให้ค่ะ
เองเลยมันพ่อ
เบิ่งเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอเค เอออ่ะ
อ๋อนะครับเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับตัวชัดๆยังไง
สี่หนึ่งครับผมเนาะ สี่หนึ่งกับสองหนึ่งครับผมบ่มีหกหนึ่งเนาะในแผงครับผม
มันเบิด
เบิดแล้ว
โดนเมา เจ๊แดง
ให้เหมาให้ให้เหมา
เจ๊แดง
เจ๊แดงมาหกหนึ่งโอ
เจ๊แดงกับพ่อไก่
้
ว่าแล้ว
กับสองหนึ่งเจ๊แดงเอาว่าอันเลยค่ะ
สองหนึ่งกับหกหนึ่ง
กับหกหนึ่งค่ะเพิ่นก็กลับไปกลับมาล่ะ
อ่า
อ๋อนะครับ
แล้วเรียกจะเดินมาเลยครับ
เจ๊แดงเมาแตะมือแรกคุณ
จะใบพ่อไก่เนี่ยหกใบ
แล้วยังเครียดอยู่
หกใบครับผมเนาะสี่หนึ่งครับ
อันนี้พ่อไก่ก็เลยมาเหมาที่เหลือ
จะมากันดอกไปซื้อรถ
สี่หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งครับผมเนาะแต่ว่าสองหนึ่งกับหกหนึ่งครับผมเจแดงเมาหมดแล้วครับผม
<laughs>
ไม่ใช่บุนี่
โก้คัก
ยังมามา
อ่า
ตอนนี้มาตอนนี้
มาบ่
คักแต่ว่ากีแดง
เรียกใหญ่ว่า
นะครับ
เจ๊แดงเมาไหม
ท่านมา มันมีแล้วจุดนี้
แม่นบ่
ครับ
มัน
ครับ
นี่เจ็ดหกมันก็เป็นตกครับ
จริงๆพ่อไก่ก็สิเหมาคือกัน
เจ็ดหกก็มีด้วยล่ะ
นะครับคันมีก็สิเหมา
แต่ว่าเหมาบ่ทัน
ป้าเอาอยู่บ่
ครับว่า
อืม
โอ้
หกมันเป็นหลักสิบ
หกเป็นหลักสิบพร้อม
อืม
โอ้พ่อ
โอ
โอ้
ไก่ว่าห้กหลักสิบ
ฟันเลยตัวนี้
ฟันเลย
สีที่หกยังตี
หกเป็นหลักสิบนะครับผม
หกหนึ่ง
งามงามงาม
อืม
เอาเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งพี่น้องนะครับผมตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
บ่มีแหละครับอยู่แผง
ยังก่อนเมื่อกี้มาเลยก่อน
นะครับเนาะ
ฮะ
เราไม่ได้เขาไปหาซื้อก็บ่ได้
หกหนึ่งกับสองหนึ่งตะหมู่บ้านนี่ค่ะพระหัตถ์
โอ้
ซื้อในสว่างก็บ่ได้
ค่ะเอาไปเพิ่นก็เมาเลย
หกหนึ่งแล้วบ่ค่ะ โอ้
เพิ่นยังว่ายังมีหน่อยอยู่ตัวสั่นมาแข้งว่า
เหมาลอตเตอรี่
แต่ว่าตัวรองเราหกแปด
คุณแม่ได้ตัวใดงวดนี้ <laughs> ไปแล้ว
คุณแม่ได้สาม
ได้สาม
ซื้อสามหก
วันที่สิบหกกันยาได้เนาะ
สาม เส้นอันนี้บลูก
แต่ติดหกมันมีเปอร์เซ็นต์ลดถึงหก
นี่แหละ เอาปั่นกัน
ถ้าติดหกคุณบ่ครับ
กันยา
ติดหก
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
ถ้าติดหกมีเปอร์เซ็นต์เลย หกนี่มั่นใจหลักสิบพร้อมติพ่อไก่
ห้าห้า
หกมันใจ
โอ้
มา
มั่นใจมาก
เดี๋ยวบ่เฮา
มา
อ
จุดสอง
มันเจคือให้
ืม
อัน
สี่หนึ่งก็สองหนึ่งอยู่มันเจหกหนึ่งน่ะ
สอง สองทั้งสาม เอ้ยหนูเอามาอยู่
มันมาหาซื้อบ่ได้นี่
หาซื้อบ่ได้
บ่ก็สิไปใส่กระต่ายเพิ่นเว้นให้
แต่ว่า
วงกลมหกหนึ่งเลย
อันขอเลยตุนสิได้ไปอันให้พ่อกูดอก
เออ
เออ เอาเน้นบ่
ไปหาเบิ่งแม่น้ำมูแท้พูดกันมันได้แต่แต่
เน้นเขียนให้เพิ่นเน้นนะหกหนึ่ง
เน้นหก
เพิ่นนึง
เออดอลลาร์
หนึ่งนะ
บ่ได้เลย
อ่า
ครับผม เอาเน้น
เอานี่ครับ
มักซีนี่
ดอลลาร์เพิ่นเขียนให้นี่ครับผม
เน้นหกหนึ่ง
เลขวันเกิดเจ้าของ
อ่า ครับ นี่ครับตัวเน้นของพ่อไก่
อืม
ค่ะ
ครับ
ทูบกระดอกเดียวว่าแม่นบ่
ครับ นี่ครับ
พ่อไก่เพิ่นว่า
ทูบจักดอกอีตูนทูบจักดอกทั้งนั้นตูน
เพิ่น เพิ่นหาหกหนึ่งบ่มี
แมนครับ
ครับเจ๊แดงเพิ่นเหมาหมดแล้ว
ครับ เอาพอแล้วมีชุดสามตัวบ่ครับ เพื่อเพิ่นเอาไปเฮ็ดหกประตู
อืม
ดอกไม้จะคู่ห้า
ครับตัว
ครับ ชุดสามตัว
ครับตัว
เป็นหยัง
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งโอ้ยังมีอยู่ในนี่ตัวนี้
โอ้
แต่ว่าหกสี่นี่บ่มักแม่นบ่
อยู่ในนี่
พอไกล
สี่หกหนึ่ง
นะครับเอาเพื่ออยากไปเฮ็ดหกประตูพี่น้อง
นี่ได้เจ็ด ผู้ใดมาพ่อเอาพ่อก็จี
นะครับนี่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
คุณพ่อไก่ นะครับผม
พอไกลว่าตรงๆนี่นี่หกหลักสิบ
ครับ ครับ ตรงๆบ่ต้องกลับของพ่อไก่นะครับผม
ตรง
สี่หกหนึ่งดิ
ครับ
ๆบนล่างไว้เด้อครับท่านผู้ชม
บ่มักก็ต้องซื้อเด้อครับผมเด้อ
<laughs>
ให้มาสามคูหนึ่งแม่บอกกลับครับผม
เออ มักบ่มักก็ต้องซื้อ
กับบ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะ
บอไลตัว
ไม่ได้เอาอะไรกูดอกเลย
สามคู่ ค่ะ
มันยังไงเจ็ดสามข้ามไปแล้วเก้าสาม
ครับ
เงินบ่
ออกไปแห้งกันเนาะ
ครับ ของพ่อก็เก้าสามกับเจ็ดสามเนาะ
แปดสามเด้ แมนแมนเจ็ดสามเก้าสาม
ป๊าดน่าเสียดายแปดสามเนี่ยว่ามันออกแล้ว
ใช้ว่าได้เก้ามันสิออก
ครับผม อ๋อ
สองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเน้นที่หกหนึ่งครับผมแต่ว่าหกหนึ่งครับผมดังมากครับผมช่วงนี้ หาซื้อยากครับผมเนาะ
พหัสมักบ่พหัสมักตัวใด
มากหกหนึ่งอยู่แล้ว
มักหกหนึ่ง
แมน
อืมพหัสก็มักหกหนึ่งเนาะ
งวดที่แล้วซื้อหลายเป็นหกหนึ่งบอก
แม่นบ่
แมน
เอาก็ยังว่ามันบ่แม่นแต่ซื้อซื้อ
อืม
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเนาะ
งวดนี้ก็ยังว่า
งวดที่แล้วซื้อหลายครับผม
ค่ะ เอา
แต่มันเป็นอัน
แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของพ่อไก่เนาะค่ะ
ถ้ามันเป็นตัว
ในงวดวันที่ สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
ซุมหมู่นี้มามันต่อไปมันจะเป็นห้าศูนย์เนี่ย
พ่อไก่ก็ให้หกหนึ่งสี่หนึ่ง
แมนบอก
แต่ว่าเรื่องมันสิดังบ่
สองหนึ่ง สามตัวก็สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่งเนาะค่ะเน้นที่หกหนึ่งเนาะค่ะค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปน้ำกัน ในงวดวันที่ สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ